สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับดิฉันณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน ในโครงการพัฒนาความรู้สู่ประชาคมอาเซียน ประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และความตระหนักเกี่ยวกับประชาคมอาเซียนให้กับนักเรียนค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน ในโครงการพัฒนาความรู้สู่ประชาคมอาเซียน ประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เป็นผู้จัดโครงการ พร้อมกันนี้มีคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะนักศึกษาฝึกประสบการณ์ นักเรียนในทุกสายชั้น เข้าร่วมโครงการโดยพร้อมเพรียงกัน โดยนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้กำหนดเปิดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน ในโครงการพัฒนาความรู้สู่ประชาคมอาเซียน ประจำปีการศึกษา 2565 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักเกี่ยวกับประชาคมอาเซียน แก่คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียน ที่มีความพร้อมสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสารกับประเทศในประชาคมอาเซียน โดยนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า รัฐบาลไทยได้ร่วมมือกับอาเซียน ในการสร้างเสริมความแข็งแกร่ง และความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาค ทั้งด้านเศรษฐกิจ การเมือง ความมั่นคง ตลอดจนสังคมและวัฒนธรรม ที่สอดคล้องกับกฎบัตรอาเซียน โดยนโยบายของรัฐบาลไทยสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อผลักดันดำเนินการด้านการศึกษาของประเทศไทย ให้สอดรับต่อการเป็นประชาคมอาเซียน และพัฒนาเยาวชนไทย ให้มีสมรรถนะที่สำคัญสำหรับการดำเนินชีวิตในประชาคมอาเซียน โดยกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนในโครงการพัฒนาความรู้สู่ประชาคมอาเซียน ประจำปีการศึกษา 2565 ของโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีในครั้งนี้ มีกิจกรรมประกอบด้วยการแสดงของนักเรียนในแต่ละสายชั้นที่สอดคล้องกับกลุ่มสมาชิกอาเซียน การแสดงนิทรรศการกลุ่มสมาชิกอาเซียน การแสดงอาหารประจำชาติของกลุ่มสมาชิกอาเซียน โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน โดยคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะนักศึกษาฝึกประสบการณ์ นักเรียนได้แต่งกายด้วยชุดประจำชาติในสมาชิกกลุ่มอาเซียนทั้ง 10 ประเทศอย่างสวยงาม สำหรับโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีแนวคิดส่งเสริมกิจกรรมทางด้านการกีฬา ดนตรี ศิลปะ เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นระเบียบวินัย ซื่อสัตย์ เคารพกฎระเบียบของสังคม โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้คุณธรรมนำความรู้ มุ่งปลูกฝังให้ผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรมที่พึงประสงค์ มีความรับผิดชอบ และมีระเบียบวินัย มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการแสวงหาความรู้ สามารถพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และเต็มศักยภาพ เป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน กล้าคิด กล้าแสดงออก และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีทักษะในการใช้ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ สามารถใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารได้ มีทักษะในการทำงานพื้นฐาน ในการประกอบอาชีพ มีความสามารถในการจัดการและทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต มีสุนทรียภาพทางดนตรีและศิลปะ มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดจากยาเสพติด รักการออกกำลังกายและเล่นกีฬา เพื่อเสริมสร้างสุขอนามัยของตนเอง มีความภูมิใจในความเป็นไทย รักท้องถิ่น อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในสังคม รู้จักเลือกรับวัฒนธรรม วิทยาการสมัยใหม่ และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข จากการจัดการศึกษาที่ได้มาตรฐานจนทำให้โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจหลายรางวัล จากการจัดการศึกษาที่ได้มาตรฐาน จนทำให้ผู้ปกครองไว้วางใจ ได้ส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นจำนวนมาก ก่อนจากกันในวันนี้ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณ นายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุน รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวสวัสดีค่ะ